สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิป Timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ภายใต้หัวข้อเดียวกันสำหรับ สิบสอง ราศีนะคะ หัวข้อวันนี้ก็คือว่าเซอร์ไพรส์สำคัญอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา สิบห้า วันนี้ เป็นเรื่องใหญ่สำคัญ เป็นเรื่องที่สิ่งสำคัญที่เราต้องรู้นะคะ ก็แล้วแต่พี่ไพ่จะบอกเลยนะคะ กิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวม หรือเรียกว่าเป็นแนวทางหรือ guideline เป็น general reading นะคะ ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นขอทุกท่านดูเป็นแนวทางอย่างมีสติ แล้วก็มารับกำลังใจดีๆ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ฉะนั้นแล้วแต่พี่ไพ่จะเตือนเลยนะคะ แต่กิ่งฟ้าก็ถือว่าคลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านอย่างเช่นเดิมนะคะะอย่าลืมนะถ้าเรารับกำลังใจดีๆ หรือพลังงานดีๆ อย่าลืมส่งต่อให้กับผู้อื่นด้วยนะคะ ไม่ใช่รับอย่างเดียวไม่เคยส่งต่อให้กับผู้อื่นเลยไม่ได้นะคะ การส่งต่อพลังงานดีๆเราจะยิ่งได้นะคะ แล้วก็สิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เสียตังค์ใดๆนะคะ การให้กำลังใจผู้อื่นเนาะอ่ะโอเคสำหรับท่านใดนะคะที่อยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของกิ่งฟ้านะคะ คือแจ้งไว้ก่อนกิ่งฟ้าเป็นตัวของตัวเองมาโดยตลอด นี่คือ character และแนวทางในการทำนายตลอด ตลอด เก้า ปีเกือบ สิบ ปีในการทำคลิป YouTube หรือการดูดวงแล้วนะคะอ่าฉะนั้นใน YouTube มันปรับได้นะคะ มันจะเป็นฟันเฟืองด้านขวาบนของคุณนะคะ เรียกว่า playback speed หรือปุ่มปรับความเร็วความช้า สามารถปรับได้เลย ถ้าทุกคนโอเคกับ normal speed แบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆ แต่ถ้าอยากเร็วขึ้นช้าลงปรับได้เลยนะคะ ตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากสนับสนุนกิ่งฟ้านะคะ นอกจากการดูคลิปเราต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับแฟนช่องทุกๆท่านนะคะ ที่ส่ง Super Thanks กันมาล้นหลามมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีในการอุดหนุนตะกร้าที่กิ่งฟ้าแปะใน store หรือร้านค้านะคะ ด้านล่างใต้ description นะคะ หรือเข้าไปในช่องของกิ่งฟ้าแล้วก็เลื่อนไปขวาสุดเลยเป็น store หรือร้านค้านะคะ ถ้าคุณกดตะกร้าของกิ่งฟ้าหรือว่าส่ง Super Thanks มาให้กิ่งฟ้าก็จะได้ส่วนแบ่งจาก YouTube เล็กๆน้อยๆนะคะเรียกว่าค่าคอมเล็กน้อยนะคะ ในการต่อยอดในการพัฒนาคลิปต่อไปให้กับทุกท่านได้รับฟังรับชมนะคะ เพราะว่ากิ่งฟ้าทำคลิปตรงนี้ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์ใดๆนะคะทำเพราะว่าแบบเขาเรียกว่าเป็นทำเป็นประหนึ่งว่าชีวิตประจำวันของกิ่งฟ้าแล้วว่าค่ะนะคะ ก็อยู่กับทุกท่านต่อไปเรื่อยๆตราบที่กิ่งฟ้ายังสุขภาพร่างกายไหวแล้วกันนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกการสนับสนุนอยากจากใจจริงๆนะคะ หรือบางท่านก็แค่กดไลค์กด subscribe ก็ดีใจมากๆแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา สิบห้า วันนี้นะคะ เรามาดูเป็นแนวทางกันเลยดีกว่านะคะ generosity ค่ะ innocence embrace King of Cups, King of Pentacles, The Sun, Ace of Pentacles, The Wheel of Fortune, Knight of Swords, The Star, Two of Pentacles, King of Wands, Seven of Cups, Five of Wands, The Chariot. พระพรหม พระแม่คงคา แล้วก็เป็นพระจันทร์นะคะ โอเค เป็นยังไงบ้าง พลังงานของคุณเอาจริงป่ะ ดีหนักแน่น แต่มันก็จะมีแต่ทุกครั้งเนาะ เป็นคำเตือนก่อนละกัน การใช้คำพูดคำเจรจาเอกสารสัญญาระวังนิดหนึ่ง แต่มันก็มีคำเตือนว่าอย่าให้ใครมาหักหลังมาหลอกลวงเราได้ อย่าหูเบา อย่าเชื่อคนง่าย อันนี้เตือนไว้เลย แล้วก็อย่าไปคลิกลิงก์แปลกนะคะไอ้พวกมิจจี้มิจฉาชีพมันยังเยอะอยู่นะคะ มันก็จะมีแต่เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ เราเองต่างหากที่ต้องระมัดระวังในเมื่อมันเปลี่ยนพวกพวกเขาไม่ได้ พวกเขานี่พูดสุภาพมากพวกเขาไม่ได้ มิจจี้เนี่ยนะคะ ระวังนะคะ แล้วก็ไพ่เขาขึ้นเตือนว่าในเรื่อง เอ่อ คำพูดเนี่ยมันสามารถให้เกิดปัญหาไม่ว่ากับตัวเรากับคนหมู่มากได้ ฉะนั้นคิดก่อนพูดให้มากๆ เตือนไว้เลยนะ เพราะว่าบางทีเราพูดไปเราไม่ได้คิด แต่ไอคนที่ฟังมันคิด ฉะนั้นเอ่อไม่ได้บอกให้คุณคิดมากนะ แต่หมายถึงว่าคิดพินิจารณาว่าสิ่งที่เราพูดออกไปมีประโยชน์ไหม แล้วพูดออกไปแล้วมันจะทำให้ผู้อื่นรู้สึกยังไง ใจเขาใจเรา ถ้าคนอื่นพูดกับเราแบบนี้เราโอเคเปล่าอะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะ เหลือเรื่องการสื่อสารพิมพ์โพสแชทคุยคือการสื่อสารทุกชนิดนะคะไม่ใช่แค่พูดต่อหน้าอย่างเดียวนะคะ การสื่อสารทุกชนิดระวังนิดนึงด้วยละกันนะคะ ในเรื่องของ จะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนอารมณ์ของคุณมันมีหลากหลายด้านมากๆพอสมควรเลยนะคะ ก็อยากให้คุณแค่ระมัดระวังเรื่องคำพูดความคิดต่างๆ เพราะว่าบางทีเราอาจจะคิดเยอะคิดมาก คือมันมนุษย์เราทุกคนนะคะมันก็จะมีคำพูดความคิดอะไรบางอย่างที่มันตีกันอยู่ในหัวอยู่บ้าง แต่อย่าเอาความคิดเหล่านั้นอะกลับมาคิดมากจนกระทั่งแบบว่าเครียด หรือว่านำพาไปสู่สภาวะความเครียดหรือโรคอื่นๆเกี่ยวกับเรื่องสภาวะจิตใจตามมา อันนี้กิ่งฟ้าขอเป็นคำเตือนและกำลังใจให้กับคุณนะคะว่า ถ้าเรารู้สึกว่าเออเราเราไม่ไหวแล้ว การพบจิตแพทย์หรือการพบหมอเป็นเรื่องปกติมากๆ ไปพบได้เลย แต่ถ้าเรารู้สึกว่ากำลังจะเริ่มเป็นพยายามเอาเอาตัวเองไป social detox ไปพักผ่อนบ้าง ไปคุยกับคนที่เราไว้ใจ การพูดการที่ฟังอะไรที่เป็นด้านดีๆอะค่ะ มันจะช่วยได้เยอะนะคะ เหมือนมาดูช่องกิ่งฟ้าค่ะ โปรโมทช่องของตัวเองนะคะไม่จะโปรโมทของใครโปรโมทของตัวเอง <laughs> เราเล่นนะคะคือมันเป็นลักษณะของคำว่าเสพเสพสื่ออะไรที่มันเป็นด้านดีๆด้านบวกดีกว่านะคะอะไรที่รู้สึกมัน toxic อะไรที่มันทำให้เราเครียดหรือเอามาแบบ กังวลใจอะละไปก่อนนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะอ่ะเรามาดูเรื่องเรื่องราวดีๆช่วงนี้คุณน่าจะต้องวิ่งเต้นทำอะไรหลากหลายอย่าง หรือมันอาจจะมีหลากหลายเรื่องที่เราเองอาจจะต้องทำนะคะบางคนอาจจะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยแต่บางคนในเรื่องการทำงานอาจจะต้องทำหลากหลายด้านนะคะแต่กิ่งฟ้าก็เชื่อว่าคุณจะจัดการทุกอย่างได้อยู่หมัดแต่ข้อดีของราศีพฤษภช่วงนี้จะหาเงินได้เก่งเงินจะเข้ามาดีเป็นกอบเป็นกำโดยเฉพาะบางคนอาจจะทำงานที่แบบว่ายิ่งทำมากยิ่งได้เงินเยอะเนาะแต่ถ้าบางคนอาจจะบอกเป็นมนุษย์เงินเดือนเงินเดือนมัน fix มากๆเลยแต่ช่วงนี้กิ่งฟ้ามองว่าการบริหารตังค์คุณค่อนข้างโอเคนะหรือว่าคุณอาจจะเอาเงินไปต่อยอดทำอะไรหรือเอาไปฝากธนาคารแบบฝากหลายๆปีแล้วก็แบบรอรับดอกเบี้ยอะไรเงี้ยก็ดีนะคะคือแนะนำเลยนะคะแล้วก็อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องอสังหาบ้านรถที่ดินช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะได้หรือว่าปล่อยเช่าได้หรือว่าอาจจะขายได้ก็เป็นได้นะคะมันมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวโคกับบ้านรถที่ดินหรือว่าของชิ้นใหญ่ๆเราอาจจะได้มันมาก็เป็นได้นะคะแต่ไพ่ขึ้นความรุ่งเรืองความรุ่งโรจน์คุณมีโอกาสที่จะมีคนแบบว่าให้ความสนใจคุณในความสามารถหรือว่าความน่ารักของเราพอไพ่ขึ้น popular ดวงของคุณโดดเด่นมากๆในช่วงระยะเวลานี้ถ้าพูดถึงในเรื่องความรักกิ่งฟ้ามองว่าบางท่านอาจจะมีโอกาสสมหวังในเรื่องความรักหรือว่าอาจจะมีความรักครั้งใหม่ๆเข้ามาก็เป็นได้ถ้าเราไม่ได้ปิดกั้นตัวเองมันอยู่ที่ตัวเราเองด้วยว่าอยากให้มีหรือเปล่าแต่มันมีโอกาสนะคะที่จะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาเหมือนประหนึ่งกรรมเทพปักแผงสอนปักที่หน้าอกของเรากับอีกฝ่ายหนึ่งค่อนข้างสูงมากๆเลยนะคะแต่บางคนเนี่ยถ้ารักกันอยู่แล้วเนี่ยก็จะแปลว่าเข้าใจกันดีหรือว่ามี plan ที่จะแต่งงานมั่นหมายหรือว่าถ้าแบบเคยมีปัญหาการทะเลาะกันช่วงนี้อาจจะกลับมาเข้าใจกันมากขึ้นหรือรักกันมากขึ้นกว่าเดิมหรือจับมือกันแน่นมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะแต่ถ้าใครที่แบบว่ามีปัญหาการทะเลาะกันถ้ามันถ้าคุณทั้งสองคนยังบุญสัมพันธ์กันอยู่หรือบุญยังไปต่อกันได้อยู่อะค่ะกิ่งฟ้าก็มองว่ายังไงก็ได้คบกันต่อแต่ถ้าไม่ใช่อาจจะทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกอาจจะแบบอยากถอยห่างหรือว่าอาจจะแบบหลุดพ้นออกจากกันแต่กิ่งฟ้าก็มองว่ามันอยู่ที่เรื่องราวของคนสองคนนะการดูดวงก็แค่เป็นแนวทางว่าถ้าใช่ก็อยู่ต่อไม่ก็คือไม่ประมาณนั้นนะแล้วก็บางท่านอาจจะเจออะไรบางอย่างที่เรียกว่าพรหมลิขิตพระพรหมขึ้นมาคือเหมือนพรหมลิขิตในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ชีวิตหรือเรื่องความรักก็ได้มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เหมือนกับว่าเป็นเหตุบังเอิญแต่มันไม่มีความบังเอิญบนโลกหรอกค่ะกิ่งฟ้าบอกเสมอมันอาจจะมีบุญมีกรรมมีวาสนาอะไรบางอย่างที่มันดึงดูดให้เราเจอเหตุการณ์นั้นเหตุการณ์นี้หรือว่าเจอคนนั้นคนนี้ก็เป็นได้นะคะแต่มันเหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันจะเป็น destiny หรือพรหมลิขิตให้กับเราอ่ะมันกำลังจะเข้ามานะคะแต่ช่วงนี้คุณเองอาจจะแบบมีคนมาปรึกษาอะไรกับเราเยอะคือถ้าใครทำอาชีพที่ที่อาจจะเกี่ยวโคกับเกี่ยวกับเรื่องการปรึกษาการให้กำลังใจผู้อื่นหรือว่าเป็นนักจิตวิทยาเป็นต้นหรืออะไรเงี้ยหรือว่าเป็นอาชีพที่แบบต้องรับฟังต่างๆหรือว่าออกแนววิชาการต่างๆช่วงนี้จะค่อนข้างดีหรืออาจจะมีเพื่อนหรือว่าใครที่เรารู้จักเป็นหนึ่งเราเป็นศิลานีต้องให้คำปรึกษาผู้อื่นแต่กิ่งฟ้าก็มองว่าเป็นการ การทำบุญอีกรูปแบบเล็กๆละกัน การให้กำลังใจ การให้คำปรึกษา การรับฟังผู้อื่นเป็นเรื่องที่ดีนะคะ กิ่งฟ้าเชื่อว่าเราได้เราทำสิ่งไหนที่มันดีสิ่งดีๆตรงนั้นมันก็จะตอบแทนเราในสักวันหนึ่งแน่นอน ฉะนั้นทำดีจงทำไปเถอะ แต่ต้องทำโดยที่ไม่เดือดร้อน แต่คุณน่าจะมีการล่วงรู้ความลับหรืออะไรบางอย่างเข้ามาในช่วงนี้เยอะนิดหนึ่ง หรือเอาเองอาจจะแบบได้รู้บางสิ่งบางอย่างที่ มันไม่ควรจะรู้ คนอื่นไม่รู้แต่เรารู้อะค่ะ มันหนึ่งว่าเราเองอาจจะแปลว่าสมมติเปรียบเปยว่าเฮ้ยฉันฉันได้รู้ว่าฉันต้องเป็นแนวทางไหนเหมือนประหนึ่งรู้ล่วงหน้าหรือมีคนมาช่วยเหลือเราก่อนอะไรเงี้ยค่ะเป็นได้เหมือนกันแต่บางคนอาจจะเป็นเป็นแนวแบบลักษณะของคำว่ารู้แนวข้อสอบเพราะว่าเราไปเรียนเสริมเรียนเพิ่มมาก็เป็นได้นะคะเป็นลักษณะนี้จะทำอะไรก็ตามแต่ทำด้วยสิ่งสิ่งบริสุทธิ์คือจิตบริสุทธิ์ทำด้วยความเต็มใจที่ด้วยความจริงจังกิ่งฟ้าเชื่อว่าสิ่งดีๆจะตอบแทนคุณแน่นอนคุณจะบริหารจัดการสิ่งต่างๆได้เก่งมากยิ่งขึ้นและถ้าสังเกตอันเนี้ย เหมือนเทวดาท่านนี้ค่ะมีกรหลายกรมากๆแล้วถือเป็นก้อนทองหมดเลยฉะนั้นแปลว่ามีเงินเข้ามามากกว่าหนึ่งช่องทางอาจจะมีช่องทางในการทำเงินมากขึ้นคุณจะบริหารจัดการได้ดีมากยิ่งขึ้นในช่วงนี้นะคะบรรยากาศดีสิ่งต่างๆรอบข้างรู้สึกว่าเป็นอย่างใจคุณนะคะรู้สึกว่าดีขึ้นกว่าเดิมราบรื่นราบเรียบมากขึ้นกว่าเดิมบางท่านอาจจะได้มรดกตกทอดอย่างที่กิ่งฟ้าบอกอะไรที่มันเกี่ยวเรื่องอสังหาของมีค่าของล้ำค่าเราอาจจะได้มาหรือเราอาจจะต้องเอ่อทำงานต่อจากอีกบุคคลหนึ่งหรือว่าได้รับการมอบหมายงานที่สำคัญต่อจากอีกบุคคลหนึ่งนะคะและไพ่ขึ้นฤกษ์งามยามดีการขึ้นบ้านใหม่การออกรถใหม่หรือการทำอะไรใหม่ๆหรือว่าการเริ่มงานใหม่หรือว่าอาจจะมีการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆทำสิ่งใหม่ๆนะคะช่วงนี้จะค่อนข้างชัดเจนมากๆคือดีไปเลยฤกษ์งามยามดีคือขึ้นดีมากๆคุณอาจจะเจอเหตุการณ์หรือช่วงเวลาสำคัญในช่วงนี้นะคะคุณอาจจะเจอบางสิ่งบางอย่างที่สมมติว่าเราต้อง present งานที่สำคัญมากๆแล้ว present ผ่านคือกิ่งฟ้ามองว่าคุณจะได้รับข่าวดีมากๆเลยนะคะทุกครั้งที่ทำบุญไม่ว่าคุณทำบุญอะไรก็ตามแต่กิ่งฟ้าอยากให้คุณอุทิศให้กับเทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเราคนที่มีพระคุณครูบาอาจารย์และให้เจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยล่วงเกินในอดีตชาติถึงชาติปัจจุบันแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆหน่อยนะคะคือบางคนบอกว่าอันนี้เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลกิ่งฟ้าเคยไปฟังมาบางคนบอกว่ายิ่งแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรเขาจะยิ่งมีพลัง แอดเป็นเรื่องไม่จริง <laughs> เอ่อการอันนี้เป็นความเชื่อของกิ่งฟ้าแล้วก็จากหลักที่กิ่งฟ้าคุยกับพระอาจารย์โอเคนะอ่ากิ่งฟ้าพูดตามหลักที่กิ่งฟ้าเข้าใจคุณจะเชื่อไม่เชื่อเป็นสิทธิ์ของคุณคุณจะเชื่อแบบไหนก็เป็นเรื่องของคุณแต่กิ่งฟ้ามีหน้าที่บอกในหลักที่ถูกต้องและความเป็นจริงว่าการที่เราแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวร กิ่งฟ้ามองว่าเราเองใจเราจะสูงขึ้นจิตใจเราจะเบาขึ้นอันดับแรกเลยนะเพราะว่าเรารู้จักการปล่อยวางหรืออโหสิกรรม นะคะ เราทั้งที่เราแบบตั้งใจหรือไม่ตั้งใจรู้หรือไม่รู้ก็ตามแต่เจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติหรือชาติปัจจุบันไม่รู้เขาเป็นใครหรือเรารู้ก็ตามแต่แผ่ให้เขาไปเรื่อยๆเขาอาจจะ ดีกับเราจากศัตรูกลับกลายเป็นมิตรหรือถ้าไม่เช่นนั้นเขาก็จะออกไปจากชีวิตของเราเลยนะคะมันเป็นเรื่องจริงแล้วก็ยิ่งแผ่เมตตาให้เขานอกจากใจเราเบาแล้วเขาเองก็อาจจะแปลว่าเป็นการหลุดพ้นจากเราแล้วก็ไม่ไม่กระทำสิ่งที่มันไม่ดีต่อตัวเขาเองแล้วก็ผู้อื่นหรือกับเราด้วยนะคะแผ่เมตตาให้กับเขาเถอะนะคะเจ้ากรรมนายเวรนะคะกิ่งฟ้าทำประจำเลยถ้าเรายิ่งรู้ชื่อนามสกุลหรือจำหน้าได้อะถ้าคนนั้นเป็นเจ้ากรรมเรารู้สึกว่าทำไมทำให้เรารู้สึกเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแผ่เมตตาให้เขาไปเรื่อยๆอะค่ะมันอาจจะใช้เวลาหลักวันหลักสัปดาห์หลักเดือนหลักปีมันไม่ใช่สั้นๆนะอาจจะต้องทำไปเรื่อยๆอ่ะกิ่งฟ้าเชื่อว่าเป็นการหลุดพ้นคุณอาจจะหลุดพ้นจากคนที่มันไม่ดีหรือสิ่งที่มันไม่ใช่ในเร็ววันนี้นะคะจงทำไปเถอะนะคะอันนี้ก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลแต่กิ่งฟ้าบอกเลยว่ายิ่งทำยิ่งดีนะคะการเอ่ยชื่อนามสกุลเราไม่ได้ทำให้เขาไม่ดีนะเราจะยิ่งทำให้เขาเบาหรือร่มเย็นมากยิ่งขึ้นแล้วเราเองก็จะไม่เจอคนลักษณะนี้ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหนเราไม่ชอบคนลักษณะนี้เราก็จะไม่เจอการแผ่เมตตาสำคัญมากๆนะคะโอ้แล้วพูดทำไม่ทันขาดคำอันนี้คือกิ่งฟ้าไม่ให้ดูหน้าไพ่นะเพราะว่าไพ่อะมันอาจจะดูน่ากลัวแต่กิ่งฟ้าทำนายสรุปให้แล้วเรียบร้อยแล้วแล้วก็เนี่ยการกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปบ่อยๆนะคะกรวดน้ำลงดินเลยแต่ถ้าใครไม่สะดวกก็คือการแผ่เมตตาบทแผ่เมตตากรวดน้ำอยู่ใน YouTube อ่ะอยู่ใน Google เยอะมากคุณไปหาแต่กิ่งฟ้าจะพูดภาษาไทยธรรมดาเลยให้กับเทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเราให้กับคนที่มีพระคุณให้กับ ครูบาอาจารย์ให้กับเจ้ากรรมนายเวรอะไรเงี้ยให้กับคนที่ล่วงลับที่มีพระคุณอะไรเงี้ยกิ่งฟ้าจะพูดภาษาไทยธรรมดานะคะกรวดน้ำไปเรื่อยๆนะคะคือมันจะจิตเราจะนิ่งมากยิ่งขึ้นจากการกรวดน้ำแต่มันก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลบางคนอาจจะบอกว่าเออไม่อยากกรวดน้ำอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เราแล้วแต่เราแล้วกันนะคะถัดไปอุทิศส่วนกุศลให้กับพญายมราชด้วยนะคะอ่าพญายมราชอ่าอันนี้คือเป็นผู้มีอำนาจเหนือวิญญาณนะคะหรือว่าใครทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วประมาณนั้นเลยนะคะเช่นเดียวกับคุณถ้าคุณทำดีคุณได้ดีขึ้นทวีคูณแน่นอนแต่ถ้าทำไม่ดีวิบากกรรมคุณสังเกตตัวเองดีๆนะคะทำวิบากกรรมหรือทำสิ่งไม่ดีมันเข้าหาตัวคุณเองไวมากๆฉะนั้นทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะอ่าแล้วก็สิ่งสุดท้ายที่กิ่งฟ้าเห็นอ่ะเทวดาประจำตัวกิ่งฟ้าพูดไปหมดแล้วตั้งแต่ต้น <laughs> ตั้งแต่เมื่อกี้ว่าให้อุทิศส่วนกุศลเนี่ยเทวดาประจำตัวถ้าเรากระทำสิ่งที่ดีกิ่งฟ้าเชื่อเสมอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกคนมีหมดไม่มีใครวิเศษกว่าใครแต่ถ้าเรายิ่งหมั่นกระทำสิ่งที่ดีกระทำความดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งดีๆจะคอยอยู่เคียงข้างคุณแน่นอนเนี่ยนะคะเทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแต่มาในรูปแบบคำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาประจำตัวเนี่ย หรือเทวดาต่างๆนะคะคอยดลจิตดลใจให้ผู้อื่นรักและเมตตาเราทำให้คนอื่นแบบว่า ช่วยเหลือหนุนนำเราก็เป็นได้ให้คน back up คอยสนับสนุนเราก็เป็นได้นะคะยิ่งให้เราจะยิ่งได้ generosity นะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็อะไรที่มันไม่ดีก็ขอให้คุณเรียนรู้กับมันตั้งสติรับกับมันแล้วก็ขอให้มันผ่านพ้นไปด้วยเร็ววันนะคะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องหออาจารย์กิ่งฟ้านะคะก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะหรือกดใน Store หรือว่าร้านค้าด้านล่างในตะกร้าที่กิ่งฟ้าแปะนะคะกิ่งฟ้าก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเล็กๆน้อยๆหรือค่าขนมเล็กๆน้อยๆจาก Super Thanks แล้วก็ ท่านใดที่กดตะกร้าก็จะได้เล็กๆน้อยๆนะคะในการต่อยอดในการพัฒนาคลิปต่อไปให้กับทุกท่านได้รับฟังรับชมนะคะหรือว่าเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage และ TikTok และ ไอ จี ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ